SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งเก็บผักตำนินเป็นลวกเนาะจ้า เอาสิไปต้มใส่แกงจืดก็ได้นะค่ะตำนินแต่ว่ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิไปลวกกินกับแจ่วเนาะค่ะ หากินได้ง่ายๆค่ะ ตามหัวเขาเด้อค่ะ นี่ค่ะคือชีวิตของคนอีสานชีวิตของสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า เป็นกับข้าวที่เขาบ่มีอหย่างมากมายค่ะ เก็บผักเพื่อที่จะไปลวกเนาะจ้า จ้านี่ก็ผักตำนินนะจ้าที่เขาเก็บได้นะจ้า ขั้นต่อไปเขาก็สินำไปลวกนะจ้า จ้านี่น้ำก็เดือดแล้วเนาะจ้าผักตำนินที่เขาเก็บมาได้เนาะจ้าตามสวนตามหัวที่เขาไปเก็บน้ำได้เนาะจ้าเนาะก็สิลวกกินกับน้ำพริกนะจ้า น้ำเดือดค่ะผักเขาจังสิบ่ ดูสีสัน สีสันด้วยตายจ้า จ้าน้ำเดือดแล้วนะจ้าเนาะก็สิได้ใส่ผักตำนินลงไปจ้าไฟผักตำนินลวกนะจ้า ที่เขาไปเก็บมาได้จากหัวเขาสดๆเลยนะจ้าสิกินกับน้ำพริกนะจ้า จ้าตอนนี้ก็คือลวกให้ ตำนินสุกก่อนจ้าเขาก็สิได้ตำน้ำพริกร้อนนะจ้าเนาะ จ้าลวกผักตำนินก็เสร็จแล้วนะจ้า จ้าอันนี้ก็ลวกผักตำนินแล้วจ้าที่เขาจะกินกับน้ำพริกแล้วจ้า ที่สาวอีสานเก็บมาสดๆเลยเด้อค่ะ ลวกผักตำนินกินกับน้ำพริกเสร็จแล้วเด้อจ้าสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง มาเด้อจ้าไม่กินรสเผ็ดจัดจ้านน้ำกันจ้ากับน้ำพริกเนาะจ้าเนาะ แค่นี้กะพร้อมเสิร์ฟเลยแล้วจ้า